House of Car Phuket สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับใช้งานรถเบื้องต้นนะครับผม รถคันนี้เป็นรถ Toyota Vios นะครับ ตัว J เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของภายในนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เข้ามาในรถเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าก็จะควรจะปรับเบาะให้เหมาะกับสรีระร่างกายของลูกค้านะครับ จะมีคันโยกอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับเบาะสไลด์หน้าสไลด์หลังนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ขวามือของลูกค้า ก็จะมีคันโยกอยู่2ชิ้นนะครับ ชิ้นหน้านี้เอาไว้ปรับสูงต่ำนะครับ เราโยกลงจะเป็นปรับเบาะให้ต่ำลงนะครับ ยกขึ้นก็คือเบาะสูงขึ้นนะครับ คันโยกด้านหลังนะครับ ปรับเอนนอนนะครับ ปรับให้เหมาะสม เรามาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีสามารถปรับยกขึ้นยกลงได้นะครับ โดยคุณลูกค้า ปรับที่ตรงนี้ครับ จะมีคันโยกอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อันเล็กๆนี้นะครับ เราผลักลงไปเลยครับ ผลักลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา ปรับองศาของพวงมาลัยนะครับ ให้เหมาะกับลูกค้าก็คือสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ เมื่อลูกค้าปรับได้เหมาะสมแล้วนะครับ เราก็จะทำการดึงคันโยกนี้กลับถอยหลังมาเพื่อล็อกนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ พวงมาลัยก็จะเป็นไปตามที่เราปรับแล้วนะครับ ตอนนี้ล็อกแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เกจหน้าปัดไมล์กันนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ ตัวไหนบอกถึงอะไรนะครับ ในส่วนของด้านขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็คือเราเติมน้ำมันมาเต็มแล้ว รถคันนี้นะครับ เติมน้ำมัน E85 นะครับ รองรับ E85 หรือว่าคุณลูกค้าจะเติม 91 ก็ได้นะครับ ล่าสุดที่เราเติมให้ก็คือน้ำมัน E85 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกเกี่ยวกับ เข็มขัดนิรภัยนะครับผม แล้วก็ไฟโชว์ตรงนี้ก็คือเบรกมือนะครับ ตอนนี้เกจน้ำมันของเราอยู่ที่เต็มถังนะครับ จะสังเกตตรงนี้ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ เวลาคุณลูกค้าไปเติมน้ำมัน อยากรู้ว่าฝาถังอยู่ฝั่งไหนนี่ จะมีลูกศรเล็กๆเนี่ยชี้อยู่ที่ตรงนี้ ชี้ไปด้านซ้ายก็คือฝาถังอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราก็จะได้เตรียมการเวลาไปจอดเติมน้ำมันเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าเอารถเข้าฝั่งไหนนะครับ เพื่อที่จะเติม ในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นเกจบอกความเร็วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบอกเวลาครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบอก ระยะทางที่วิ่งไปนะครับ เป็นกิโลเมตร ในส่วนนี้ก็จะเป็นบอก รอบนะครับ เรามาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ กดลงนะครับเป็นเลี้ยวขวา ยกขึ้นนะครับ เป็นเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของไฟหน้าครับ สังเกตได้จากขีดตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไฟหน้าแล้วจะขึ้นอยู่อย่างนี้ ก็คือตอนนี้ขึ้นไฟต่ำอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดไฟสูงเราผลักไปข้างหน้าทีหนึ่งครับ ก็สังเกตตรงนี้จะโชว์เป็นไฟสูงนะครับ ปิดไฟสูงแล้วก็ดันกลับครับ แล้วก็ถ้าปิดไฟเลยเราก็จะบิดหมุนลงตรงนี้นะครับ บิดทีนึงจะเป็น ไฟหรี่นะครับ ตัวนี้จะเปิดไฟหรี่ไว้อยู่ เราบิดลงอีกทีนึงก็คือออฟนะครับ ปิด เรามาดูในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงนี้ก็จะสามารถเล่นซีดีได้นะครับ แล้วก็สามารถต่อสายชาร์จนะครับ ต่อกับมือถือสามารถเล่นเพลงในมือถือได้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ นี่ ก็จะมีปรับความเร็วความเร็วของพัดลมแอร์นะครับ เร่งได้ถึง 4 ระดับนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมินะครับ อันนี้ สามารถบิดซ้ายขวานะครับผมเพื่อปรับอุณหภูมิแอร์ เกียร์รถนะครับ ก็ตอนนี้จะขึ้นอยู่ที่เกียร์ P นะครับ เราจะสามารถสตาร์ทรถได้ต้องอยู่ที่เกียร์ P เท่านั้นนะครับ เบรกมือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ครับ กดทีนึงแล้วก็ปล่อยลงนะครับ ก็คือปล่อยเบรกมือ ล็อกเบรกมือโดยการกดขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็ล็อกเบรกมือครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันคร่าวๆ